นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุ ทธัสสะ ซอยผ่านเด้อมือของเด้อ บัดนี้ พอแต่ตั้งนะโมแล้วเทศนา ข่อยสิวานะโมแปลว่าข้า วันทานอมยกถวาย ก่อนสิบรรยายเรื่องขันในลำมหาเวทเทศให้โยมพี่น้องได้ฟังแจ้งคู่สู่คน พวกพ่อตาแม่โสนและพวกทานทั้งหลายยิ่งและสายที่รอฟัง นั่งเต็มศาลากวง โยมทั้งปวงอยากฟังเรื่องกระแสธรรม บอนสิมวนขอเชิญสวน จงยังคอยหูหน่อยหมู่ขยม ตั้งใจฟังไปให้มุมในลำมหาเวทสิบสามกันแม่ใหญ่เอิมเย้ยพากันฟังให้มันคักขันยาสินีไก่เว้น ถ้าจิตใจเฮามันบ่พันแปรไปทั้งไม่ ถ้าจิตใจเลื่อมใส ได้มาฟังบอนบันฉันสิเว้าสู่ฟัง บัดนี้เริ่มบันต้นฉันสิเว้าตามเรื่องดอกเป็นมาเทศนาให้โยมฟังให้เจอจำเอาเรื่องศัพท์สำเนียงก่อนแลกระแสธรรมในเรื่องว่าโยมเอิม เย้ยอย่าสิฟังแต่ทางเสียงฟังสำเนียงวาดขอพญาน้อยสิอ้อยแถม เออคอยสิเว้าต่อเรื่องตามเรื่องในทาลำคันในธรรมสัมมา ศาสดาเป็นเรื่อง เฮียมเสียจ่าเป่าขอในลำมหาเวทเทศกันฟังเป็นข้อขอขอ แจ้งสิเก้าก่อนเออผู้ขาสิวาขันตนเอินว่าทัศพรฟังเป็นก่อนต่อก่อนสิว่ากันวันนี้ฟังเด้อแถวโยมเจ้าทัศพรกันที่หนึ่งย้อนเก่าถึงนางพุทธเดเนา อยู่ถึงสันฝ่าเป็นเมียเงาท่านพระอินทร์ทุกทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเหลือวิสัย ทั้งสนมนั่งในกระมืนกือกองลานขนวิมานหอกวางกองป่าคมใส่เสือนเสียงบรรเลงคึกคืนบ่มีมือเสียงความเหงา สมกับเสือว่าเจ้าเป็นเมียเอกองค์อินยำเสียกินเสียนอนบ่อยากแค้นพ่อน้อยมีคนคอยประเคนให้อาหารกินเป็นอยู่ประดับจันแกนคู่หอมกุมทั่วทะลัง นั่งอยู่ถึงเก้าอี้สนมปันวิปัสพนะแม่ใหญ่หินกะบ่ได้กาดโย งกะบ่ตอมอยู่ทางบันทมถึงเนาอยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเป็นเวลานั้นยิ่งความเป็นจริงนิมิตเกิดแก่น้องบ่มีหูเมื่อฝัน บุพนิมิตว่านั้นได้บอกเหตุเศร้าสวรรค์ให้จุติลงมาดอกเกิดภูมิไพพี มาเกิดใน เมืองไทยก็มีต้องใส่ศาสตร์พุทธดีนาถน้อยได้มองเศร้าเก่าพระไทย เข้านั้นอินทิราชไทยจึงจะต่อเมียรักเป็นจังใด นางเอิงเย้ยจังคอยโทรมานั่งการ เข้านั้นพุทธเดไทยจึงวันองค์ผาพีน้องสิได้จากนี้ลงไปเกิดที่ใต้กันในพื้นมนุษย์คน หนีกันนี่บ่พ้นเพราะนิมิตมันสังหรณ์จิตอาวรณ์เมืองสวรรค์บ่อยากไกลไหลเว้นกะจักแม่นเว้นอีหยังของได้นำมาหนาวจองพระอินทาเว้าต้อนห้องอีนางลานาถเพง สุขและทุกข์บ่เหือดแห่งซื้อว่าเมืองสวรรค์ นางเอ้ยเข้าเมื่อกำน้ำท่านหลีกหนีบ่มีใด เข้ามากำน้ำใส่กันดานแสนโศกโลกมันบ่เที่ยงมันคือดามดังนิพพานซื้อว่าสงสารนี้หากเวียนตายเวียนเกิดนางเอ้ยไผผู้นี้บ่พ้นหนักเรื่องพ่ออยู่บ่เศร้า บ่ว่าข่อยและเจ้าจำสิภาคพ่อยนี้ไปตามกรรมตามเวรก่อนละเดือคุณน้องเว้นน้ำปองกำน้ำใสมันจำใจเสียได้ห่างเจ้าก็บ่อยากห่างข่อยก็บ่อยากฮือคือเสียได้ว่าห่างกัน เออพรที่นั่งประสงค์นั้นจงขอพี่เถิดคนดีพี่สิปุ่นแปลงตุกแต่งแปลงประทานให้เข้านั้นพุทธดีไทยจึงขอพรจากพี่ขั้นสิไก่อีลี น้องขอพรจากอายสิบขอจงประทาน ข้อหนึ่งนั้นย้ำน้องไปเกิดกรรมเมืองมนุษย์ไกลตา ให้เกิดนำพระราชาผู้ยศสูงคงฟักกุศิวิลากุสาไทยนำมาก่อนสั้นพอขอสองนอพระเนตรเนื้อให้งามเหลื่อมเข้มคำสองตากำไม่ดำปอดบริสุทธิ์ประดุจยาปุ่นแปงเอาอย่าได้มีมองเศร้า ข้อสามพระโมคิวคันตะนุยกำกึ่งโกงเป็นสีคงโนองให้งามล้นว่าลื่นคน จังว่าขอสีนั้นให้ได้ซื้อพุทธดีขอให้มี น้ำทัดกระดังเดิมดาเข้าสำหรับข้อที่ห้าขันนางมีบุตรตาขอให้ได้สายก่อนเป็นคนใจแก่กาพลาสร้างแต่งบุญ ข้อหกนั้นยามข้ามีลูกน้อยจนท้องแก่ขันอย่าตึง อย่าได้หนุนคือคนหมู่ประชาเศร้าบานข้อเจ็ดนั้นยามข้ามีบุตรแล้วนมพนังอย่าได้ย้อนอย่าได้ละได้คอนคือดังสาวสำน้อยให้สมดามดังไม้ ข้อแปดนั้นอันว่าเกษาเส้นในดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแห่งแต่อย่างใด ขอให้พระพิไทยจงประสาทพรทิพย์ข้อเก่านั้นขอให้กายานังพองใสเสมอดาม ข้อสิบนั้นยามเมื่อไว้ ชะลาเท่าไก่ของเฮาให้คือเก่า คำจะได้ที่น้องเว้าให้ใส่เลื่อมดอกดังไม้ มีเมตตาต่อข่ายโพดหมู่ฟงสัตว์นี่ละพรสิบประการสิ่งที่นั่งขอตานขอประทานน้ำอายองค์อินพระเจ้าพี สิบประการที่นั่งขอจงประทานทอดให้ขันสมโอวาดังไม้ ทัศพรกันนี้สิบเก้าเหลืองพระคาถา เพราะว่าจบพอดีสิไว้ลงกันนี้เอวังที่ตนขา อาตมาหยุดไว้นี่สากรเอาละเศร้าพักผ่อนจู บทก่อนไว้แต่เพียงสำนี้ โอ้ยกันนา จังคอยฟังนั่นละนาศรัทธา โย
สาธุ เมื่อพระอินทาธิราชได้ประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยดังใจหวัง ผุสดีจึงรับเอาได้กล่าวเศร้าใจจังก่อนจากวังอินทราไลวร ลงสู่ครรภ์ของบังออนมัทราชสิบเดือนเคลื่อนคลาดออกมาสง่าโฉมสิบหกปีจึงมีคู่ไว้เชยชมคือพระบรมสนชัยในสีพีก็มีนักกาละครั้งนั้นแล